The name of God
มึงตรงนี้สิบเอ็ดองศา โอ้ย เกมผีนะนะ อ่า เลือก เลือกกรณีคืออะไรวะ
เคสไง เนี่ย รหัสเคส กูได้แล้ว สถานที่อเมริกา มีหมอกลง ช่วงเวลาทุ่มสิบสองนาที ความยากระดับมือใหม่ นี่ แล้วมันก็จะมีวงวง
กระตุกจัดอะ
ตัวมันไม่ทะลุแม่งเดินชนกันมั่วตัว
อุ้ย เสียงไอ้มอนพูดดิกูตกใจเลย โอ้โหกระตุกแบบกระตุกกระตุก โอ้โห ใครเขาซูดอะไรวะนะ
มึงมาสุ่มพระเครื่องไหม มันมีสุ่มพระเครื่องฟรีอ่ะ
มันสุ่มได้คนเดียวปะ
ได้มาอันหนึ่งอะ จบได้ทุกคน
เอาจริงเหรอ เฮ้ย นี่ เอ่อสุ่มฟรี เหรียญ เหรียญหล่อหน้าเสือ เหรียญหล่อหน้าเสือกล้องจับความเคลื่อนไหวจะเพิ่มโอกาสให้หลักฐานขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หลวงพ่อเปิ่นเอ่อเอ่อทิตคุโนแห่งวัดเออไปเถอะ กลับไป
อ่ะแค่สรรพคุณพอ
แล้วยังไงต่อวะ อ๋อโอ้ กระตุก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  กระตุกจัดเลยวะเพื่อน
รออยู่ในลิฟต์แล้วเนี่ย
มีน้ำมนต์
เอ้า
แท่งดูดาวซิ่ง
มันวิ่งไวได้แค่นี้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไบเบิล
ใช่กระโดดก็ไม่ได้
โอ้โห
มันวิ่งเหมือนไม่ค่อยได้วิ่งไง
เออ
ไม่ได้ยินมาคุยตรงนี้
มึงอะมึงอะเข้ามาในลิฟต์ได้แล้วเพื่อน
แป๊บนึง ขอดูพระเครื่องก่อนได้ปะ
ไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นน่ะ
กูไม่ได้อ่าน กูไม่ได้อ่านบัฟไงมึงเข้าใจไหม
โหมดฝึกสอนยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
อ๋อโอเค โอเค โอเค โอเค
อ่าของก
เดี๋ยวกูถืออัลต้าไว
ูหาหลักฐานวะ
คือเกมมันต้องให้ทำอะไรนะ
อ่าอันนั้นคืออะไรวะม้วนฟิล์มเออ
กูถือไอ้นี่ไป
แล้วก็หนังสือกลัวหนังสือไปหนึ่งเล่มโอ้ย
เอาไปแล้วหนึ่ง
โอเค แล้วแป้งมึงเอาอะไรไปบ้าง
มือหมดแล้วป่าวะ แป๊บหนึ่งนะ
ให้ถืออะไรอีกไหมได้ได้อีกหนึ่งอัน
มือหมดแล้วมั้ง เอ้า กูลืมกด กูลืมกดสลับหมด
เอาเลยปะ
<laughs> มึง มึงเข้าไปก่อนเลยคน
ไปเลยปะ
<laughs> มึงเข้ากันไปเลยเร็วๆ <laughs> เหี้ย
กูเลย
เปิด กดเปิดไฟฉายยังม่อน
ฮัลโหล
spacebar เพื่อนกดเปิด
ฮัลโหล
อุ้ย
Hello
อันนี้มีตู้หลบนะ กูเปิดทิ้งไว้ก่อนได้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ตู้หลบว่ะ
Where are you?
เฮ้ย ตู้หลบ หลบได้ปะ หลบได้ปะ เอาเฮียหลบไม่ได้
เดี๋ยวกูตรวจห้องนี้ก่อนละกัน
อืม
อุ๊ย มีตู้ให้แอบด้วย
มีตู้ให้แอบหรอ
โอเค
มีอะไรไหมจ๊ะ ไม่ เอ้ย มึง มันมีควัน เหมือน มึง เหมือนตรงกูมีควันเลยอะ
มึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมีเสียงโทรศัพท์ด้วย
เฮ้ย
อุ๊ย มีแมว มึงมีแมวด้วย
เออกด กดตรวจสอบยังไงวะ โมชิโมชิ
แมวมันจะพาไปหาเหรียญได้อะ
เอ้า วางไว้บนโต๊ะแล้วกันนะ
มึง มีคนโทรมารับดิ
มันต้องกดรับยังไงอ่ะ กูกดไม่ได้
กด E ปะ
E เหรอ เออ ลองกด E ดิ ได้ปะ
อ๋อย
หนังสือไม่เขียนนะ นานแค่ไหนวะ มันถึงจะเขียนหนังสือ เอ้ย มีรอยเหรอ
ใช่ มีรอยตรงนี้มี
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบันทึกปะ
เห็นปะ
แต่มันไม่ใช่รอยนิ้วมือ หรือว่าใช่วะ
อืม มันนับไหมอะ
เอ้ย
แปะไว้ก่อนได้ปะ
ใครเคาะ ใคร เออใครเคาะ ใครเคาะไอ้เหี้ย ใครเคาะ ใครเคาะ
เหมือนมันเป็นรอยเลือดรอยอะไรอะมึง
อันนี้กูเปิดไว้ก่อนเลยละกันนะ ไม่เขียนหรอ
ต้องไปชั้นสองแล้วแหละ
มึงคงต้องไปชั้นสองป่ะ อันนี้กูเก็บนะ สมุดอะ
ได้ได้ได้ ไปชั้นสองเลยปะล่ะ
เอาไปดิ
คอยส่องพื้นให้กูด้วยเพื่อน เพราะกูก็ไม่รู้ว่ากูพลาดอะไรไปหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย ข้างบนเหมือนจะมีรอยเลยว่ะ ตรงนี้ไม่มี ถ้างั้นก็ได้ได้
มึงเอาหนังสือวางไว้บนเตียงไหม เผื่อมันจะเขียน งั้นเดี๋ยวกูไปเอา
โอ้ my god
ฮะ
มึงกูเจอศพ
อะไรจ๊ะ ฮะ
ห้องนี้มีศพกับยาฟื้นฟูสติ
เฮ้ย เอ้ยมันต้องเอาศพไป
เอาศพไปวางบนเตียงอ่ะ เออ
อืม มึง เออเออแป๊บแป๊บ
เป็นอะไร <laughs> มึงวางสิ วางบนเตียงเนี่ย วาง กด G วางปะ
ไม่ มันต้องไปวางบนเตียง บนเตียงข้างนอกเปล่ามึง
เตียง อ้าวถ้างั้นก็ไป
เตียงอีกห้องหนึ่งอะ
เตียงข้างนอก นำทางหน่อยเพื่อน เฮ้ยเอ้ยคนกลัวผีกูก็ไม่น่าเลย
ไปแล้วจ้า
กูก็ไม่น่าเลยกูก็ไม่น่าเลยนี่
แต่ว่าอันนั้นก็นับเป็นไอ้นี่ปะ โห ไอ้แป้งค่าสติมึงเยอะสุดเลยนะตอนเนี้ย
เตียงสนาม เครื่องมือนี้จะต้องนอนศพของผู้ตายวางอยู่บนเตียง อ่าต้องกดอะไรวะ กด
G ปะ
T
หรือกด
G
E อ่ะ
นั่นก็จีอ่ะ
อ้าว มึงทิ้งกล้อง
T
มันน่าจะกด interact กด E ลองกด E ดู
E ไม่ได้ T เฮ้ย
ไอ้เหี้ยภาพภาพของกูโคตรตลกอ่ะ คือแบบ
มึง
ไอ้แป้งมัน ไอ้แป้งมันเอาหน้าจุ่มหลังศพอ่ะ
มึงแป๊บนึง E G
โอ๊ย ทำไมมึงทำกับเขาแบบนั้นนะ
อันนี้มันทิ้งหรือมันวาง
ใครรับช่วงต่อ ใครรับช่วงต่อเอาไป
กู drop ก่อน กด E
เอ้า มันต้องกดอะไร
กูก็แค่กดคลิกอะ
เอ้า
มันต้องมาคลิกที่ปลายเตียงไง
มันต้องมาคลิกกับเตียงอะมึง
เออปะ
อันนี้มันนับ มันนับว่าพี่เขานอนนอนบนเตียงแล้วใช่ไหม แต่แขนพี่เขาดูแปลกๆนะ
เออ โอ้โห
เออเราเดี๋ยวก่อนนะเพื่อน เมื่อกี้มันมีรอย เรานับเป็นรอยนิ้วมือเนาะใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
ถ้ามีรอยนิ้วมือเหรอ
ก็คือต้อง รอยนิ้วมือเหรอ นับใช่ไหม
อืม กูก็นับ กูก็นับเป็นรอยนิ้วมืออะ
อืม เฮ้ย
อะ
ฮะ
โอ้ย โอ้ย เสียงสมจริง
เดี๋ยว
มีคนเอาเครื่องวัดเครื่องมีคนเอาเครื่องวัดอุณหภูมิเอาอะไรไปแล้วใช่ไหม
เมืองนอกมันมีตุ๊กแกด้วยเหรอวะ เมืองนอกมันมีตุ๊กแกด้วยเหรอวะ
กับพิธีไล่ผีจุดที่เย็นที่สุดมีคนหยิบไอ้นี่ไปยัง
อะไรอ่ะ
หยิบเครื่องวัดอุณหภูมิไปยัง
นี่ไงกู
เดี๋ยวกูไปพูดให้
กูกู
โอเคตรงไหนเย็นสุดมึงลองส่องทั่วบ้านยังเพื่อน
ยังกูเพิ่งมาหยิบเมื่อกี้ กูมือเต็มไงกูเอาหนังสือไปวางอะ
งั้นไป
แต่ว่าตรงหน้าห้องน้ำอ่ะเหมือนเคยแบบ ไอ้นี่นะ สององศาอันนี้สองอันตรงนี้สององศา
ตรงไหนเย็นสุด อืม
หน้าห้องน้ำสององศา อันนี้สององศาห้องน้ำมีห้องไหนอีกปะ
อ๋อแต่ใช้กุญแจ
อืม
ห้องนี้เปิดได้ป่ะเพื่อน
วัด
แถวนี้เท่าไหร่
สิบเจ็ด
สององศาเมื่อกี้เย็นสุดนะ จำไว้ก่อน
อืม ตรงนี้สิบ
ตรงนี้เท่าไหร่ โอเคสององศายังเยอะ ขึ้นบนกัน เฮ้ยแป้งห้องนี้อะเช็คห้องนี้ยัง
ยัง สิบเก้า
สิบเก้า ไปเช็คชั้นบน อ้อย
สีแดงสีแดงสี
เสียงอะไร
ขึ้นแดงเกือบเต็มหลอด
ตรงไหน
อ่า
ตรงไหน
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
เครื่องอะไรนะม่อน
เนี่ยภายในห้องเนี่ย
ของม่อนคือเครื่องอะไรนะ
เครื่องจับคลื่นวิญญาณ
แปดองศาแปดองศา
เนี่ยอยู่บริเวณแถวนี้แหละ
ตรงนี้ เอ่อไอ้ม่อนมึงพูดเบาหรือกูไม่ได้ยินวะเพื่อน
เออตอนที่เกมกระตุก
คลื่นไฟฟ้าระดับ ระดับห้าปะ
เออสีแดง
สีแดงน่าจะระดับห้าคลื่นไฟฟ้าระดับห้ามึง
เอ๊ะสีส้มยังไม่แดง
เออก็
เกมกระตุกมาก
โอ้กระตุกมากอะ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรไอ้เหี้ยผีเหรอ
ใช่ใครโดนผีสิงเมื่อกี้ไม่รู้
เอ้า มึงมึง
มันสปอนผีเกมกระตุกแล้ว
อ๋อคือกูโดนสินะ
ใช่มึงโดนไอ้จูน
ใช่เลยแหละ เพราะว่าไบเบิลกูล่วงเลย
เดี๋ยวทำไมทำไมอันนี้มันลอย อ๋อ
เกมบักเกมบัก
อะไรลอยวะ
เออ
หนังสือมึงอะลอย
อย่าเบียดอย่าเบียด อย่าเบียด กูไปกูจะไปอยู่ข้างหลัง
Leave now
ฮะ
in the name of God แล้วมันไม่ขึ้นให้กูด้วย
หมายถึงว่า ในห้องน้ำ
Leave now in the name of God
มึงตรงนี้สิบเอ็ดองศา
โอ้ย มึงกูว่าสงสัยผีน่าน่าจะเป็น
สีสีส้ม
ฮะ มึงตายเหรอ
กูตายนะสิ
ไอ้มอน
ประตูล็อกประตูล็อกปิดปิดไฟปิดไฟ ปกติแล้วไปขึ้นรถกลับบ้าน
กูไม่เอาแล้วเหี้ยกูไม่เอาแล้ว